สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับอ่ามาเรามานะครับ เมนูวันนี้นะ เหมือนเดิมนะครับ สไตล์ของเหลือจากตู้เย็นนะครับ ก็วันนี้นะจริงๆแล้วเนี่ย ประเด็นก็คือว่าพอดีผมเป็นน้ำพริกเหลือนะครับ น้ำพริกนะครับซึ่งคืออันเนี้ยน้ำพริกนะ แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยก็ไม่รู้ทำอะไรปกติน้ำพริกก็กินกันเพื่อนมาทูเนาะ ตอนนี้คือจะมาผัดข้าวนะครับ ผัดข้าวนะครับ เอามา เราก็อันนี้คือทั้งหมดทั้งหมดนี้เนี่ยของเหลือทั้งนั้นเลยนะยกตัวอย่างเช่นข้าวนะครับ ข้าวข้าวเย็นข้าวเย็นเลยนะครับข้าวเย็น ข้าวเย็นเลยเนี่ยผมไปแช่ห้องฟิตด้วย นะให้มันปกติผัดข้าวคนข้าวแห้งๆนะครับ แล้วอันนี้มานะครับอันนี้ที่แครอทแครอทนะครับผมซอยเล็กๆไว้นะครับวันนี้มันเหลือมันเหลืออยู่ก็เลยมาใส่นะครับ แตงกวานะครับแตงกวาเนี่ยคือเขาแถมมากับเอ่อซื้อมาคู่กับอันนี้น้ำพริกนะเดี๋ยวเราจะใส่แตงกวาด้วยนะครับเป็นมีผักนะครับ เอามาอันนี้น้ำพริกนะครับที่เหลืออยู่นะเยอะอยู่เหมือนกันนะ ทุกวันนี้ก็จะเป็นหอมแดงนะครับกระเทียมนะครับ นี่คือไข่ไก่ปกติเราจะมาผัดไข่ไก่นะครับ ก็วันนี้เราลองมาผัดผัดดูกันนะครับเป็นอาหารหนึ่งมื้อเนาะจะได้ไม่ต้องทิ้งนะครับไม่ต้องทิ้งนะครับ มาเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะครับ อ๋ออีกนิดนึงส่วนประกอบอื่นๆถ้าเกิดบางท่านเองอาจจะใส่นี่ก็ได้นะมะนาวเอ้ยน้ำมันน้ำมันเพิ่มนะครับหรือว่าปรุงรสเพิ่มด้วยอาจจะเป็นเกลือหรือว่าจะเป็นในส่วนของเอ่อเขาเรียกว่าปรุงรสนะครับซึ่งวันนี้ผมผมจะไม่เน้นนะครับพอดีมีมีส่วนของน้ำพริกอยู่แล้วนะครับมันเข้มข้นอยู่แล้วเราจะไม่ใส่เลยเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่เกิดบางคนชอบเข้มๆก็ใส่เพิ่มได้แล้วแต่ชอบนะอันนี้ก็เป็นไอเดียนะไอเดียหนึ่งที่ว่าเราเอาของเหลือตู้เย็นมาใช้กันนะครับโอเค เอามาครับเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มกันแหละนะครับอันนี้เตรียมกระทะแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือใส่น้ำมัน เนาะน้ำมันเราต้องใส่เยอะมากนะครับน้ำมันเนี่ยเราต้องใส่เยอะมากนะครับให้พอเขาเรียกว่า พอมันมีความหล่อลื่นของมันนะครับเมื่อน้ำมันร้อนแล้วนี่คือผมปรับเอ่อน้ำไฟร้อนเลยนะ ตอนนี้เมื่อน้ำมันร้อนแล้วเนาะเราก็หรี่ไฟลงเนาะ แล้วสักครึ่งนึง นะครับ อ่าครึ่งหนึ่งละ เสร็จแล้วเราก็ เอา เอ่อกระเทียมนะครับใส่ลงไปนะครับ กระเทียมทำให้หอมครับทำให้หอม กระเทียมให้พอ พอมันเปลี่ยนสีนิดๆนะครับ หอมแดงไปเลยทีเดียวเนาะ หอมแดงนะครับ หอมแดง ถ้าบางท่านจะมีหมูนะครับ ก็ใส่หมูได้นะครับ อันนี้คือเราเน้น ไม่ได้เน้นอะไรมากเนาะ แล้วก็ต่อมาเราจะใส่ในส่วนของ เอ่อแครอทนะครับ เราจะลำดับลำดับ ของการเรียกว่าสุกมากสุกน้อยเนาะ แต่วันนี้ก็แครอทเราก็จะ ผัดให้เปลี่ยนสีสักนิดนึงนะครับ ให้เขาสุกกันแหละนะครับ ไฟก็ไฟอ่อนๆนะครับ ไฟอ่อนๆก็ได้นะ นะครับ ให้เขาค่อยๆสุกนะครับ ไฟแรงมากมันมันจะไหม้เนาะ แล้วก็ต่อให้เขา ผัดให้สุกนะครับ คือของผมก็จะเป็นแค่สร้างไอเดียนะครับ เป็นหลักนะครับ สร้างไอเดียว่ามีกับข้าวมีของเหลือตู้เย็นแล้วจะมาทำอะไรดีนะครับ คือบาง step บางอะไรขั้นตอนอาจจะไม่ได้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะ ซึ่งก็ถ้าเกิดว่าบางท่านที่เป็นพวก ครอบครัวเป็นเชฟหรืออะไรเงี้ยครับ เป็นกุ๊กนะ แนะนำได้ครับแนะนำเพิ่มเติมได้ อันนี้คือการสร้างไอเดียเฉย เราจะได้มี อาหารหนึ่งมื้อโดยที่เรา เราได้เคลียร์ของในตู้เย็นนะครับ ที่เหลืออยู่ให้เป็นอาหารมื้อใหม่นะครับ เปลี่ยนอะไรใหม่ๆนะครับ ช่วงนี้ work from home ด้วยเนาะ ก็จะได้มีอะไรใหม่ๆครับถ้าทานกันนะครับ บางที เฮ้ย อันนู้นทิ้ง อันนี้ทิ้ง อย่าไปทิ้งนะครับ เราสามารถมา ปรับเปลี่ยนมาแดปกันได้นะ ว่าให้เป็นอาหารมื้อใหม่ๆได้นะครับ อันนี้ก็จะรอให้เขา สุกนิดนึงก่อน โดยที่เราก็ได้ประหยัดขึ้นนะครับว่าบางที่อาจจะเขาเรียกว่าไงอ่ะ คือเราก็ต้อง save เนาะ ช่วงนี้ work from home ด้วยเศรษฐกิจเป็นนี้ด้วยนะครับ เรื่องโควิดด้วยนะ นะครับ ก็จะผัดผัดผัด อันนี้ความจริงถ้าเกิดบางคนนะชอบชอบชิ้นใหญ่ก็หั่นชิ้นใหญ่ได้นะ แต่ของผมจะเน้นคือผมเป็นพวกแบบไม่ค่อยเน้นผักอะ เอาตามตรง แต่ว่าเนื่องจากว่าเนื่องจากอย่างที่บอกว่ามันเป็นของที่เหลือในตู้เย็นแล้วก็หั่นชิ้นเล็กเพื่อให้กินง่ายนะครับ ตักเข้าปากได้เลยนะ บางคนชอบแบบว่าเป็น เป็นเป็นแท่งๆมาชิ้นใหญ่ๆเพิ่มมีให้แบบเหมือนกรอบๆก็ก็ได้นะ ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ให้เขาสุกนิดนึงพอดีถ้าแค่เราจะสุกยากนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมตัดตัดไปตอนนี้ก็เราสุกแล้วกันเนาะโอเคแล้วครับตอนนี้ก็นะครับเราก็ ผัดมาสักพักแล้วนะ เอ่อแครอทก็เริ่ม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 สุกแล้วเริ่มอ่อนๆแล้วคือให้มันนิ่มขึ้นนะครับเริ่มนิ่มนึงนะ นิ่มขึ้นนี้เริ่มเริ่มนิ่มเริ่มลงประมาณนึงแล้วเดี๋ยวผมก็จะไม่ให้นิ่มเลยทีเดียวนะเดี๋ยวมันจะเละนะครับอันนี้ก็จะให้มันนิ่มประมาณประมาณนึงเนาะแล้วจากนั้นเนี่ย อันนี้จะลำเต็ปการใส่แล้วแต่เนาะอันนี้คือพอดีว่าผมใส่น้ำพริกเลยนะครับเพราะว่าน้ำพริกเราน้ำค่อนข้างเยอะเดี๋ยวเราไล่น้ำก่อนนะฮะถ้าเกิดน้ำเยอะมันจะแฉะนะครับไม่ไล่น้ำก่อนนะ อันนี้ก็ไล่อ่าคลุกไปกับพร้อมกับพวกของ ของผักนะครับใส่ไปก่อนเลยนะไล่น้ำก่อนไล่น้ำก่อน เดี๋ยวผัดจะแฉะนะฮะให้แห้งสักนิดนึงก่อน เพราะเป็นการอุ่นด้วยครับอุ่นอย่างหนึ่งเพราะนี่คืออยู่ในช่องฟรีซนะผมเพิ่งออกมา เมื่อกี้กะปิกลิ่นกะปิขึ้นมากเลยบอกเลยว่ากลิ่นกะปิขึ้นมากบอกเลย โอเคให้ไล่น้ำออกเห็นไหมครับเริ่มน้ำเริ่มออกออกมาจากตอนแรก เนี่ยเขาจะน้ำจะค่อนข้างเยอะๆเนาะอันนี้น้ำเหลือน้อยแหละนะ แต่ถ้าเกิดบางท่านที่กะปิน้อยๆนะครับลงได้เลยนะเอาข้าวลงก่อนก็ได้อันนี้ คือต้องไล่น้ำก่อนนะครับแล้วแต่วิธีการคือการเอาของลงก่อนลงหลังเนี่ยมีผลนิดหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าระดับของเราทำกินเองที่บ้านง่ายๆเนาะในครอบครัวเนี่ย ใส่เท่าตามที่สะดวกครับแต่เกิดว่าจะไล่สเต็ปเนี่ยแนะนำผมก็แนะนำให้ลองลองศึกษาเพิ่มเติมดูนะครับว่า คนที่เขาชำนาญเรื่องอาหารนะครับผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเขาใส่ยังไงกันบ้างนะครับแต่ก็มีผลไม่ไม่มากไม่มากเท่าที่ผมลองผิดลองถูกกันมาหลายๆคลิปนะครับ ไม่มากเท่าไหร่อันนี้น้ำเริ่มแห้งแล้วนะครับเราก็เริ่มเลยเมื่อน้ำเขาแห้ง ข้าว ใช้ข้าวเย็นนะครับซึ่งมันจะแข็ง มันก็จะไปดูดน้ำข้างล่างอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็ไฟอ่อนไฟแก่เนี่ยลองค่อยๆดูนะครับอันนี้ของผมเน้นไฟอ่อนนะ ถ้าทางจะพอดีพอดีดูจากอาการแล้ว เพราะข้าวเราก็แข็งอยู่เหมือนกัน อันนี้ผมจะคลุกให้เขาเข้าเนื้อนิดนึงก่อนเนาะ จริงๆทุกอย่างมันก็สุกกันหมดแล้วครับอันนี้คือเรามา ทำให้เขาแบบเหมือนรวมอยู่ที่เดียวกันแล้วก็มีรสชาติเพิ่มเพิ่มเติม เรื่องไฟแรงน้อยนะครับได้ไล่น้ำนะครับ ดูแลดูถ้าจะแฉะนิดๆบอกเลย ว่าตะกี้ไล่น้ำไม่น้อยนิดนึงจริงๆให้น้ำน้ำเยอะนิดนึงแต่ไม่เป็นไรก็พอให้มันชุ่มฉ่ำพอรับทานได้ มันก็ผึ่งนะครับผึ่งคลุกด้วยผึ่งด้วยเขา เขาแห้งสักนิดหนึ่ง โอเคจะแฉะนิดนึงแต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ น่าจะพอดีพอดี นี่ยังใช้ไฟอ่อนเหมือนเดิมนะครับ อ่านี่เราก็ผัดให้แห้งในระดับหนึ่งนะครับแห้งในระดับหนึ่ง อันนี้ก็จะค่อนข้างแฉะนิดนึงพอดีตะกี้กะกะผิดนิดนึงแต่ก็หน้าตาจะประมาณนี้นะ เป็นไอเดียกันไป เสร็จแล้วนะครับมาตอนนี้คือไฮไลท์แล้ว อย่างสุดท้ายหลังจากที่เราเน้นมาตลอดเนาะตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของไข่ครับไข่ไข่แล้วแต่เลยนะสะดวกกี่ใบก็ใส่ไปนี่เป็นสามใบ ก็คลุกให้ให้ทั่วข้าวครับ มีวิธีหนึ่งคือ ใช้การเจียวไข่ก่อนก็ได้นะครับแล้วแต่คนชอบนี่คือผมเน้นไปทางนี้เลย นะทีเดียวไปเลย ถ้าชิมแล้วไม่ชอบก็เติมหวานเติมเปรี้ยวเติมเค็มได้เพิ่มเติมนะครับหลังจากนี้นะ อือหือ ออกแนวเป็นข้าวผัดไข่นิดหนึ่ง โอเคดูรวมๆแล้วก็น่าจะสุกแล้วนะครับ เราจะผึ่งข้าวนิดนึง มันค่อนข้างจะแตกๆเละๆนิดนึงแฉะๆนิดนึงแต่ก็คงไม่เท่าไหร่ เริ่มเริ่มเข้าที่แล้ว อย่าผัดทุกอย่างสุกอะครับ ปลอดภัยที่สุดแล้ว มาชิมกัน รสชาติโดยรวมก็จะเผ็ด ค่อนข้างเผ็ดนะครับนี่มันไม่เติมอะไรเพิ่มนะค่อนข้างเผ็ด อันนี้ใส่ใส่น้ำตาลลงไปตัดก็ได้หรือใส่ ในส่วนของ น้ำปลาก็ได้นะครับเพิ่มเติมลงไปแต่ผมว่าอันนี้ พอดีละไม่อยากใส่ไม่อยากเติมอะไรเพิ่มละ เอาน้ำพริกไปหลัก นะครับ โอเค อ่าเสร็จแล้วอันนี้ปิดไฟได้เลยนี่คือแห้งแล้วนะ ปิดไฟแล้วทำไมต่อมีอีกวัตถุดิบก็คือแตงกวา คือบางคนจะกินแตงกวาข้างนอกก็ได้นะครับแต่ส่วนผมเนี่ยจะคลุกลงไปเลยนะกินทีเดียวในคำเดียวนะแล้วแต่คนชอบหน้าตามันอาจจะดูแบบ ไม่สวยมากแต่มันก็จะมีสีสันของมันเป็นแดงๆบ้างนะครับเขียวๆบ้างนะอันนี้แตงกวาเราใส่ไปพร้อมตอนที่ปิดไฟแล้วนะแล้วคลุกคลุกในกระทะไปเลยนะครับแต่ถ้าไม่ชอบแยกออกมาก็ได้นะนะครับหรือถ้ายังไม่เข้มอีกก็น้ำพริกครับผมน้ำพริกอีกหนึ่งถ้วยแยกต่างหากไปเลย นะอันนี้คือผมคลุกทั้งหมดลงไปเลยนะครับ ได้กินทีเดียว คือแตงกวาเขาค่อนข้างถ้าเกิดว่าอย่าไปอยู่ในไฟนานๆนะครับมันจะเละเละมากไปอันนี้คือเป็นการคลุกนะครับคลุกให้เขาอ่อนตัวลงเท่านั้นนะ ผมถึงต้องดับไฟนะครับเพราะว่าอันนี้คือจริงแตงกวามันสุกแล้วแหละมันกินมันดิบกินดิบได้นี่คือคลุกให้มันดูมีสีสันเท่านั้นเอง ด้วยนะครับแล้วก็ได้กินง่ายขึ้นนะผมจะทำทุกอย่างให้มันเล็กๆนะครับแต่ถ้าบางท่านจะ เล็กกว่านี้ก็ได้นะซอยให้มันถี่มาเลย นะ โอเคครับนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาแต่งจานกันนะครับ โอเคอันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับเรียบร้อยอันนี้ก็เป็น ข้าวน้ำพริก อันนั้นเขาเรียกว่าข้าวผัดน้ำพริกกะปินะครับ ใส่แครอท นะครับแล้วก็ใส่แตงกวาเนาะอันนี้คือง่ายๆนะฮะ ก็กลายเป็นกับข้าวหนึ่งมื้อได้นะครับ ก็ยังไงแล้วลองลองทำดูนะครับคือจริงๆแล้วการจัดลำดับมันก็โอเคอยู่แต่ก็คือต้องดูวัตถุดิบแต่ละที่ด้วยเนาะแต่ละอย่างด้วย นะครับ ของผมอาจจะสลับไปบ้างอะไรบ้างเนี่ยดูดูจากความเหมาะสมนะ ก็ยังไงแล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดนะครับ แล้วหลาย ๆ ท่านยังรวมผมด้วยก็ work from home ทำงานที่บ้านเนาะก็ลองดูครับลองดูเป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งคลายเครียดได้ดีทีเดียวใช่เชียวแหละ นะอยู่บ้านแบบอยู่บ้านไม่รู้ไปไหนเนาะทำกับข้าวกินเอง ก็อาจจะไม่ได้อร่อยเหมือนร้านอาหาร แต่ว่าก็ทำให้คลายเครียดได้นะครับ แล้วเกิดกินในครอบครัวก็ ดูแล้วน่าจะโอเคนะ นะครับ โอเค ขอบคุณมากนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ